นี่ตัวนี้ก็โอ้สองตัวเลยเอาตัวนี้ก่อนพี่น้องจะเต็มกระซาบเลยนะนี่ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศในยามแลงๆนะถือว่ามื้อนี้ทางทีมงานเฮาก็สิได้เดินทางขึ้นป่านะทีมงานเฮาก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเอารถจักรไปคือเก่านะเพราะว่าทางมันสบายได้ละแต่คือว่าฤดูกาลนี่ก็ถือว่าขี้ฝุ่นนะยามนี้นะถ้าว่ายามฝนแล้วขี้ตมยามนี้ก็ขี้ฝุ่นว่าทีมงานเฮาไปมื้อนี้ก็ว่าห้าคนนะทีมงานเรานะห้าคนเอารถจักรไปสามคันสี่คันนะเอารถจักรไปสี่คันนะทีมงานเฮาอ่ะติดตามแล้วก็รอลุ้นน้ำเดียวพี่น้องสิได้สิมานพี่เลยมื้อนี้นะหาอยู่หากินตามดงตามป่าคือเก่านะนี่ตอนนี้ค่อยกามาฮอดหนองตุพี่น้องเอ้ยถือว่าซึ่งท่าทีมงานแล้วก็ยังยังทีมงานหนึ่งท่านมานะยังรถคันหนึ่งนะรถจักรคันหนึ่งซ้อนเดียวท่านมาฮอดถือว่าทีมงานเขาก็มาฮอดเลยสามนะนี่นะรถสามคันรถสี่คันนะทั้งหมดนะยังคันหนึ่งท่านมาฮอดวันนี้ค่อยก็สิได้ไปหาเลาะลัดแรงท่านะฮะไปหาเลาะยิงเลาะเฟิกเบิ่งกันในหายิงนกนี่นะสิได้สิมานสำหรับพี่น้องเอ้ยอ่ะติดตามแล้วก็รอลุ้นไปน้ำเดียวตอนนี้ค่อยก็เข้ามาเลาะแถวตุยพี่น้องเอ้ยตามตุยน้อยตามดงนี่นะถือว่าทีมงานเขาก็เดี๋ยวแยกย้ายกันไปเดี๋ยวนี้นะเข้าไปเลาะเบิ่งบางทีมันพอนะพี่น้องถือว่าบรรยากาศก็จะร่มเย็นได้นะมื้อนี้นะ โอ้ยเราละแรงกับค้ำแล้วพี่น้องเอ้ย มีได้พอเลยนะ มีพอพอเลย มีมานแล้วมันนี่นะ อ่ะวันนี้ก็สิได้ เรากลับเบิ่งสมทบเบิ่งทีมงานเนาะ เพื่อเราได้ละมานได้ มันล่มเลยนะวันนี้นะเด้ นกก็ได้ยินแต่เสียงก็เล่นก็ได้ยินแต่เสียงมันอยู่สูง ตอนนี้ทีมงานแล้วก็มาแล้วก็ มาสมทบเดียวยังผู้หนึงมีทันมา ถือว่าบีได้เพิ่นนะทุกคนแต่ละคนก็มีมานนะ วันนี้ค่อยสิเฮามาฝึก หนูมากินมะกะบกต่อไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฮะมันจะได้เลยแล้วมันนี่ ติดตามลุ้นน้ำเดียวพี่น้อง การหนูได้เต็มเลยนะพี่น้อง เอ้ หนูน้อยหนูแดง ได้เต็มนึงเนี่ยมันมาแล้ว เอ้หนูทีมงานเฮาการก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย มาอยู่เลยส่วนคอยก็ได้แต้มหนึ่งนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง นี่ หนูหวายพี่น้อง มัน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  ทีมงานเฮาก็มาฮอดบอนพักเช้าแล้วบัดนี้นะ ว่าพอดีดังไฟหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ก็มาตัวหมู
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ลงไปหาก้านเขี้ยวมะนาวได้บัดนี้เขี้ยวมะนาวฮ้องละได้ยินเสียงฮ้องมาละ
มันดุมัน ทำบายกันอีก โอ้โห
พอเดี๋ยวปิ้งหนูกินเฮ้ยปิ้งหนูเนาะ
อืม
ปิ้งหนูกินแรงอ๋อ ได้หลายเฮ้ยเสียงเขี้ยวมะนาวฮ้องเลย
นี่ตักใส่กระป๋องอันนี้เดี๋ยวนี้ได้ไง
โอ้ผลงานได้หลายเติบได้พี่น้อง
ปองละ
มัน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 อ่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน
ยนบุ้งหมู ย่อ
ทีมงานเรากำลังจี้หนู จี้หนูปิ้งหนู อาหารกันกินเฮากะหนูนะมื้อนี้ ทั้งหนูหวายทั้งหนูท้องขาว ได้หลายเติบ
ปั่นไฟนะ
บ่าวสุพรรณบ้านนาบ่
อืม
พอโคมื้อนี้นะ
แม่นล่ะ
โอ้โห บ่าวสุพรรณบ้านนาเฮ็ดกินแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
มีระวัง
เนี่ยติดตามช่องเพิ่นเด้อ ผู้ใดสนใจบ่าวสุพรรณบ้านนาคนรอเพิ่น
อืม
ช่องใหม่เฮาติดตามเป็นกำลังใจให้ได้พี่น้องเอ้ย
อย่าพาว
นี่
ลูกครับ
จี้แล้วสามตัว ถือว่าปิ้งสี่ตัวนะทีมงานเราห้าคน สี่ตัวคือสิอิ่มแล้วพี่น้อง แจ่วก็ตำมาแต่เฮิรน
เรา ก็แคบมาปัน
สูงแล้วบ่ห้อง
ฮะ
สูงแล้วบ่ห้อง
อืม สูงละ
มีแต่ถึง มี
ได้สามสิบ อ๋อ
โน่กว่ากันเนาะ
โอ้ของข้าวเด
จำเฮาชุดก่อนนี่แหละ
ของข้าวชอบมื้อหนึ่งข้าวเป็นร้อย
โอ้มันได้รับเจ็ดสิบแล้ว ว่าแล้วเกิดจะเห็นเลยยอมรับว่าเห็น
เป็นร้อย อืมกินข้าวยังโล่งเนาะ
ข้าวราชการ
ลงตักน้ำนี่ชื่อเห็นจำนั้นแหละโธ่
มือแล้ว
นี่ ทีมงานเราลงไปตั้งน้ำ
โน่นะตามเพศเท่าแล้วหนึ่ง
ถือว่าห้องหลายนะเขมมะนาวสุดนี้นะพี่น้องเอ้ยลงไปตั้งน้ำซึกอะ ได้หลายเติบแล้วนี่ ประมาณสามสิบโตละ ถือว่าทีมงานกินข้าวแล้วก็พอเดี๋ยวลงไปการ
เพิ่มทำมันเพิ่มมันเพิ่มก็ได้นะ
มีได้ก็ถึงไง
รอบนี้อยู่เคอน้ำเนาะสำบายได้แนวล้างนะ ได้น้ำล้างได้รอบนี้นะ
มันตกตกเหมือนกันแหละ ที่น้ำฮ้อนเหรอ
เอาแล้วก็ โอ้มันมันลิตรก้อนวะหลายถุงเลย
ขอล้างมือก่อนนะ
เอาปริมาณหลายเอา
ว่าไม่
นี่ก็ต้มน้ำมีกาแฟอีกโอ้ทีมงานทางกาเก็บมาพร้อมเลยนะ กินกาแฟแล้วกินข้าวแล้ว ต้องการเค็มมะนาวต่อ
ลงมาแล้วแล้วตามจริงสุก
บ่
อ่ะได้สามสิบก่อนขึ้นมาหมูเอิญเนาะการเพลินไม่ยินแล้วหมูเอิญ
นี่ปิ้งหนูเขาก็สุกได้ทีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มามาพี่น้องกินข้าวแรงน้ำเดียว นี่ ปิ้งหนูเด้อันนี้ก็สองปิ้งนี่โอ้ แซ่บๆได้วันนี้กินข้าวแรงกับปิ้งหนูพี่น้องกินข้าวยากแล้วกับไปก้านเขี้ยวมะนาวต่อวันนี้นะ นี่แจ่วเขาก็ห่อใส่ใบตองไม่เป้าคักมาคัก ตำมาแต่เฮิรนเลย โอ้ โอ้จำปับปับเลย
ว้าวคักคักคัก
โอ้
อืม
แซ่บขนาด
อืม
โอ้เพื่อเอาขาวโลด โอ้โห จงขมูเลยขาวโลด
ติดมันก็เบลอเลย
อืม
เบิ่งติดมันก็แซ่บ
เออตีมันก็แซ่บอี
อืม
ตะ อ่ะกินข้าวพี่น้องแซ่บๆกินข้าวป่าวันนี้นะ
อืม งั้น
นี่คำใหญ่ๆโลด เปิ่มใส่แจ่วโลดนี่ ข้าวพี่น้องขาโตมาเลย อืม สุดยอดเลย โน่ขนาด น้ำปลาของดงสุดยอด
อืมมันมีมีขึ้นมาเลย พริกโทษแจ่วมัน
อืม อืม
พริกโทษ
พี่โดน
อืม มันคือมันนะ
ทีมงานฮะสามคน ชนสองคนลงไปก้านเข้มมะนาวก้อนแล้ว
อืม
อ่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องมาเลย กินข้าวแล้วสักที ไปก้านเข้มมะนาว
อย่าเฝ้านะ
อืม
เอ้ยตอนนี้ก็กินข้าวเอี่ยมแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิลงก้านเข้มมะนาวก่อนวันนี้นะ ทีมงานเราก็ลงไปก่อนแล้วเนาะ ใส่สี่คนนะยังยังบ่าวสุพรรณบ้านนาวันยังกินข้าวทันได้อิ่ม นะ ลุ้นน้ำเดียวพี่น้องจะได้ร้อยได้หลายสำเร็จวันนี้ เดี๋ยวว่ามันฮ้องกันยังมีท่านฮ้องหลายนะฮ้องสำนึกสำใดละ เศร้าแล้วมิดเสียงฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ยลงมาแล้วกัน
เขาจับไปหอดชิโร่ชื่อนั้นลงมา
มีสุพรรณมีฮอดได้สิ
อยู่หันเลย
ก็บ่เห็นเขียด
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง นี่ เขตมะนาวเขตมะนาวนี่ โอ้ได้ตัวหนึงเลย โอ้ทางเตอห้องจะเซลเลยพี่น้อง ฮะลองลองเตอก่อน นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ โอ้เขตมะนาวนี่ ตัวบักใหญ่เลย ตัวแม่ นี่ นี่ <coughs> ตัวเฮาเฮ็ดหึมหึมเนี่ยเพื่อว่าเฮามันฮ้องตอบพี่น้อง เอ้ตัวนี้ เห็นอะไรพี่น้อง นี่ <coughs> นี่ตอนนี้ทีมงานเฮามาแต่การเขต ได้หลายตัวได้พี่น้องเอ้ย นี่ของคอยนี่ได้หลายเติบชนนี่ ทีมงานเฮาแต่ละคนก็ได้หลาย ถือว่าขึ้นมากินกาแฟนะ กินกาแฟพักผ่อนเล็กน้อยจังลงไปการต่ออีกพี่น้อง ตอนนี้ก็หลังจากที่กินกาแฟเพื่อแล้วเรียบร้อยกับพักผ่อนหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิลงไปการนี่ก็ถือว่ามันฮ้องหลายแล้วบัดนี้นะ ซ้ำจะแจ้งละ
อ่าดิ
อ่ะฮ้องอีเสด้อ
โอ้โหนะ
อาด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 อยู่ โอ้ มันเริ่มจะแจ้งฮ้องหลายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้ โอ้ นี่พี่น้อง
โอ้มันนำแน่เนี่ย
นี่ตัวนี้ก็โอ้ สองตัวเลย
โอ้เขาไปทะเลลอยเลยเขาไปทะเล
เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง
น้ำลึกแล้วก็ไปทุกไป
โอ้ สองตัวสองตัว นี่ โอ้นี่ สองตัวคือเดียวเลยพี่น้อง
ทุกตู้ผมว่า
นี่ทีมงานก็ลงมาอีกรอบสองแล้วบัดนี้ แต่ละคนก็ได้หลายอยู่ได้รอบนี้นะ
ทำได้ไร
โอ้ห้องหลายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะขออนุญาตจับเข็มมะนาวก็ได้พี่น้อง เออประมาณตอนเช้าตอนเช้าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ละคนมันสิได้หลายซำเลย อ่ะโอ้ฉันได้วิทันหมู่ได้นี่ อ่ะเติมไปละโอ้ จับเข็มมะนาวก็ได้พี่น้องเด้อ หลังจากที่การเขตการเผยเรียบร้อยก็จะแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้นะ เพราะว่าเฮาสิเมื่อสายพัดยันเขตตาย โอ้แต่ละคนก็ได้หลายนะแต่ละทีมงาน โอ้เสือกระสอบไปแล้วนี่ มีกระตารถอีกนี่โอ้ หลายได้หลายได้ นี่นี่ก็ เอส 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 นี่บ่โอ้เอสเต็มเต็มแยงเลยนี่ก็อ๋อต่อโอ้โหโหนี่บ้าบ่ธรรมดาทีมงานเขาเนาะโอ้ตัวนี้ก็เพียบอีกพี่น้องเอ้ยเต็มแยงเลยนี่ก็ตึกโอ้
ใช่เอาพี่กระเป๋าชนะตีกระเป๋าเอาเลย
นี่
เฮ็ดหลานเลย
นี่ นักคึกเลย
ผมหมดละ
หลานอยู่นี่ก็
อ๋อต่อ ส่วนคอยก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยนะรอบนี้บ่รูปนะรอบนี้นะแต่ละคนก็
ตามโทนแล้ว
มันๆวันนี้เราก็สิได้กลับบ้านนะพอๆกันอยู่พุ่นละบ่อนพักเช้าพุ่นละบัดนี้นะตอนนี้กามาเอาเทิดแล้วพี่น้องเอ้ยมากก็โอ้บรรยากาศครึ้มนะนี่เขตมะนาวเขาก็ได้หลายเติมนะโซนหนูโซนเพิ่นน่ะค่อยไปได้เอาน้ำเขานะค่อยเอาแต่เขตมะนาวการเพื่อการมันนี่ยานะที่ว่าหนูมันได้บีลายไปเลยไม่ได้เอาไปเทาะมันก็คือสิมันเต็งเดียวพี่น้องเอ้ยคือสิตายหลายเติมแล้วนี่ค่อยกับการชนิดแหละการได้หลายนะแต่เธอได้สามสี่สิบตัวแล้วนะช่วงนี้ได้หลายช่วงนี้นะเพราะมันห้องหลายนี่ได้หลายเติมแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้นี่ได้เต็มกระซาบเลยนะนี่ฮ่าๆตัวมีหักขาก็มี
อืมอืมมาปั่นเป็นรอบนี้มาได้แน่ๆไปเลยว้ายดองมาพี่เลย
อ๋อ
<laughs> น่ะนี่เอ้าตัวนี้อ้าว <laughs> เออมาได้
เออมาได้คอยเรานี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็มีเคยการจังเธอเขียนมะนาวกับการได้หลายจะเต็มกระซ้ำวันนี้ก็สิได้แบ่งปันพี่ปันน้องได้พี่น้องเอ้ยถือว่าแบ่งปันพี่ปันน้องได้ไว้กินหลายมื้อได้แล้วก็อันนี้ก็คือสิเป็นเวชาวพ่อเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะนะสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยก็สิว่าฝากไว้เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายๆ.
<laughs> ตัวจะเต็มกระซ้ำเนาะ